สัตว์บุกบ้านค่ะเพื่อนๆ โอ้โห มันกล้ามากเลยนะเนี่ย ฮะ ยังไงเนี่ย ฮะ ยังไง ยังไงกัน ฮะ บุกบ้าน เอา เอา เอาเข้าไป เอา เอา โอ้โห ร้ายมากเลย สงสัยคุณสามีขี้เกียจตัดหญ้าเนี่ย เขาก็เลยจะมากินหญ้าที่บ้านมั้ง เห็นหญ้างาม ฮะ ยังไง ยังไงกัน บุกบ้านกันเหรอ แม่ร้ายมากเลย พอดีเจอแกะบุกบ้านค่ะ โอ้ ร้ายจริงๆ โอ้วันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกน่าเบื่อมากๆเลย ป้าก็จะหาที่ปลูกต้นทิวลิปแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่าไปซื้อไปซื้อหัวทิวลิปมาแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะลงอีเนินนู่นน่ะน่ะนู่นนะคะ เวลาจะลงให้มันต่ำหน่อย เวลา เวลาเขาออกดอกอ่ะ มันจะมีคนแก่จูงหมามาเขาชอบดูดอกไม้บ้านป้า ก็ป้าก็จะปลูกเอ่อทำร่องให้มันต่ำลงไปหน่อยนึง แล้วก็ปลูกทิวลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็พอหิมะไปทิวลิปเขาก็จะขึ้น แล้วจะมีคนแก่เขามาเดินออกกำลังกายเขาก็จะดู ดูเอ่อ ต้นไม้บ้านป้า ดอกไม้บ้านป้ากันค่ะ ก็วันนี้อากาศก็ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยครึ้มๆอยู่ทั้งวันนะคะ อ้าวไปหรือมาน่ะไอ้แก่น่ะ เสียงก็ลกโคกๆแถวนู้นแล้วค่ะ หลังหลังบ้าน ปลูกผักป้าอันนู้นน่ะ เมื่อคืนป้าก็เป็นนอน บ้านน้อยมาค่ะ เลยค่ะ ได้อยู่ ให้ดอกเขาก็แข็งกึ่งนะได้อยู่ ไม่แข็งก็ได้อะค่ะ แหว่งมั่งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปแต่งอันนิดนึง โอ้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  หน้าขมำ โอ้โห ดอกบานแฉ่งเลยค่ะ ก็ได้อยู่ ค่ะมา สามชั่วโมงแล้วมาได้แค่นี้แล้วค่ะ วันนี้ กำลังขึ้นค่ะ จะเก็บไปแล้วก็เอาไปเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ดีๆ ไม่ให้มันแห้ง นี่ไงกำลังขึ้นเต็มเลย แต่ป่านี้เราหนังกงหนังไก่หนังกงหนังแกะไม่มีเลย เหตุใดเพราะว่าป้าเอาถุงพลาสติกใส่เพราะว่า ใบไม้มันจะได้ไม่ร่วงใส่ ใส่ตะกร้าป้าแล้วก็เวลาป้าล้มที่ตะกร้าก็ไม่เท เห็ดก็ไม่หกไงไม่งั้นเออเดี๋ยวเอาอีกแล้ว หกเขมรตะกร้าหกอีกแล้ว เจอเห็ดอันนี้ ขาวใหญ่ต้องเก็บค่ะ อยู่ในมอสเนี่ย ขาใหญ่ดิ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆปะปลายของมันนะคะ โอ้โห ดอกน้อย นี่ค่ะเพื่อน ดอกเอาดอกหนาๆนะคะ ดอกหนาๆสวยๆเอา เนี่ยดอกเล็กๆเอาไม่ได้ เอาไปแล้วไปป่นมด เอามันเอาดอกหนาๆค่ะ เนี่ยดอกหนาๆอย่างเงี้ยได้อยู่เนี่ย ดอกนี้มันเล็กเกินค่ะ ปีที่แล้วป้ากับน้องเตเนี่ยโอ้โหแทบจะนอนเก็บกันไปเลยค่ะ เห็ด เห็ดดำ โอ้ยมันขึ้นแบบ อลังการเยอะมาก นะคะ เขาก็ขึ้นอย่างนี้นะคะเนี่ย นี่ก็ดอกเล็กนะคะเนี่ย แล้วดอกมันหนาไง มันหนาก็เอา เอาบ้างไม่เอาบ้าง อย่าว่าเก็บไม่เอี่ยมนะคะเพราะมันเล็กเกิน เพราะเราก็ไม่เอาเอี่ยมหรอกเพราะว่ามันเล็ก เจอเห็ดเหลืองค่ะเพื่อนๆเดินวนไปวนมาก็เจอเห็ด นี่ค่ะ เห็ดดำก็เก็บ ค่ะ เนี่ย จกสิคะ นู่นตรงนั้นก็มี ไปเก็บตรงนู้นก่อนแล้วเราค่อยเอา ตะกร้ามาใส่ โอ้นี่ก็ดอกใหญ่ดีเหมือนกันอ่ะ นู่นก็มีค่ะ อันนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ดอกแฉะแล้วนะคะเนี่ย ดอกนี้ได้อยู่ นี่ค่ะ โอ้สวย นี่ค่ะ ยังได้อยู่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปีนี้น้องวาเขาอุ้ยตรงนู้นเต็มเลย ดูเห็ดดำเดี๋ยวเราก็เก็บนะคะ ปีนี้น้องวาเขาไม่ได้มาเก็บเห็ดด้วยนะคะ ส่วนน้องตีก็ มีออเดอร์แล้วก็ ไปหาใครหามัน เดี๋ยวเราก็เอาเห็ดมาส่งเขา คือเก่า ไปคนละป่าค่ะ บางทีก็ไปป่าเดียวกันถ้าเรา นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็ดดำเดี๋ยวไปเอากระป๋องมาเก็บกันนะคะนี่เพื่อนๆจ๋า ดูสิเต็มเลย นี่ค่ะ โอ้ย นู่นตะกร้าจอดอยู่นู่นนะ เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาใส่ โอ้ยโอ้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 ตายตายตาย หัวขมำค่ะ โอ้ย ป้าเอ้ย เหนื่อยเลย สะดุดหัวขมำเลย ล้มแล้วล้มอีก ล้มเป็นกิจวัตร เอาตะกร้ามาใส่นะคะ โอ้โห ตรงนี้สวยค่ะ หันซ้ายหันขวาก็เจอค่ะ ตั้งอกตั้งใจดูก็ไม่เจอ นะคะเพื่อนๆดู เต็มเลยค่ะ ตั้งอกตั้งใจดูไม่เห็นนะเอาสิ พอเอ้าหมุนซ้ายหมุนขวาเจอ เฉยเลย มันต้องมุดใต้ต้นไม้ค่ะ มุดใต้ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ ถอนออกมาเป็นขยุบแล้วขี้หญ้ามันติดวะป้าไม่ชอบเลย ชอบเอาทีละดอกทีละดอกหนึบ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 อย่างนั้นอะ บางทีก็ อ่านคอมเมนต์ติมั่งชมมั่งก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน คนเรา ชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เก็บมันสองมือ ซ้ายมั่งขวามั่งค่ะ พอละ อืม เสียงบลึกบลึกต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 ึก ดอกหนาดิอันนี้ ค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกก็ชิวๆนะคะ วันไหนฝนตกแล้วก็เออ นี่ค่ะเพื่อนจ๋า นี่เหลืองมั่งดำมั่งก็อย่าว่ากันนะคะ เก็บสองอย่างวันนี้ เจอแล้วก็เก็บหมดเลยวันนี้ อืมอยากได้อย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อยู่ โอ้นะใหญ่ๆดิ โอ้ดอกสวยค่ะ มาเจอจุดนี้ดอกสวยนะคะ แหมมันออกเป็นคู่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 เลย ปึ๊บนี่แน่ ปึ๊บ นี่ ออกใต้ต้นไม้ ได้มาเนาะ ถ้ามันไม่กินแต่แรกนะมันก็ กลัว นี่แหละค่ะ อึ๊บ นะ ไม่น่าจะกินนะอันเนี้ย เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน หนังไก่เราต้องแบบโหทนุถนอมเขามากเลยอ่ะ เขาจะแตกง่ายมาก จริงๆก็ไม่อยากเอาเข้าไปหรอก แต่เห็นมันสวยไง โอ้ไม่ได้เลย